สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ ฟ้ากำหนดมาให้เขามาตามหาคุณมารักคุณ เขาเป็นใคร เป็นคู่ของคุณอะคู่ที่ดี ฟ้ากำหนดมาตามหานำความรักมาให้คุณ เรามาดูพลังงานชีวิตคุณเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไรใบแรก พระอสุรินราหู คุณเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน อยู่ในความเศร้าความผิดหวังความเสียใจถูกทำร้ายจิตใจ ดูมืดมิดไม่เห็นแสงสว่าง ต้องรับผิดชอบทั้งของตัวเองและคนอื่นเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมา ไม่สมหวังแล้วอย่างไร สร้างครอบครัว พระวิษณุกรรม แต่คุณมีพลังงานของเนี่ยตัวคุณเองจริงจังตั้งหวังกับความรักที่มั่นคง สร้างบ้านสร้างชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น สะสางแก้ไขปัญหา ท้าววิรูปักษ์ คิด ใช้ความคิดตรึกตรองใคร่ครวญ เหมือนเราให้มั่นใจ ว่าความรัก อย่างไร นางสีดา รอคอย มีคนที่คุณรออยู่ เขารอคุณอยู่ พระแม่โพสพ ความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทอง ดูเขาจะมีฐานะ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองความสุขความ แล้วเขาเป็นคนที่จะนำความสุขกายสบายใจมาให้คุณ ให้คุณมีความสุข จนคนอื่นอิจฉา ในดังที่คุณคิดต้องการ หรือเป็นคนที่คุณปรารถนาคุณต้องการ แล้วเขาก็มีฐานะ ดูเขาเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก บุคลิกลักษณะนิสัยเขาเป็นคนที่ดูมีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของเขา นิ่ง มีอ่านเดาใจได้ยาก อันนี้ก็นิ่ง แต่เขามีความอดทนมานะพยายาม เหมือนอดทนจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคง ตัวเขา เคยผิดหวังกับความรักมาก่อน แล้วก็ต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นต้องใช้เวลาก่อน แล้วเขาเคยผิดหวัง หรือไม่ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ทั้งคุณและเขาด้วยตัวเขา เพื่อสร้างบ้านสร้างชีวิตสร้างครอบครัวให้มั่นคง ดูแลห่วงใยเอาใจใส่รักอยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์มีโลกเป็น ของตัวเอง เขามีความตั้งใจที่คุณต้องการอะไร นะคะ เพราะคุณจะพบคู่ที่ดีความสุขความสำเร็จสมหวังในดังที่คุณปรารถนาคุณคิดจะเกิดขึ้นกับคุณและเป็นคนที่คุณรอคอยเขาอยู่ มีความสุข แล้วเขากำลังคิดและคุณกำลังคิดอยู่ ความสุข พระพิฆเนศทรัพย์สินเงินทองโชคลาภคุณจะพบโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสุขความอุดมสมบูรณ์นะออกจากปัญหาได้ความรักลูกคุณเคยผิดหวังมามากมายหรือเคยคิดว่าไม่เจอคู่ที่ดีได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณจะสมหวังและเป็นคนที่คุณรอคอยเพราะนี้มีความ ด้วยตัวคุณเองลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจดูเลือก ดูไม่มั่นคง ต้องการปรารถนาที่ดีที่เพียบพร้อมที่เหมาะสม สำหรับคุณ และเป็นคนที่คุณรอคอย ที่เหมาะสม แล้วอย่างไรอีก แข่งขัน ต้องแย่งชิง <coughs> แม่หมอขออภัยเสียงหาย พระอรุณเทพบุตร เริ่มต้นใหม่ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จากคนที่ไม่เข้าใจ มีพลังงาน เพราะนี้มีพลังงานของคุณรอคอย แล้วคุณรอคอยคนที่ดี ที่เพียบพร้อมที่เหมาะสมสำหรับคุณ หรือคุณมีคนที่คุณรอคอยอยู่ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง ผ่านอุปสรรคมากมายก่อน ที่ผ่านมา ขัดแย้งไม่เข้าใจกัน จะได้เริ่มต้นใหม่ หรือไม่ ถ้าไม่ใช่คนที่คุณรอคอยแล้ว คุณจะเริ่มต้นใหม่ เข้ามา เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นคบ ความรักที่มั่นคง ที่คุณปรารถนา เพราะมีพลังการรอ แล้วความรัก ถ้าไม่ใช่รอ ก็เป็นพลังงานความรักที่กว่าจะเข้าใจ กว่าจะได้พบเจอกัน ใช้เวลาก่อน นางสีดา มั่นคงท้าวเวสสุวรรณ ความรักความมั่นคงคุณกับเขาแตกต่างกัน อายุฐานะนะมีความแตกต่าง แต่เขาเป็นคนที่เหมือนคนรอบข้างคุณยอมรับ แล้วคนรอบข้างเขาก็ยอมรับคุณ ยอมรับส่งเสริมสนับสนุนชีวิตมั่นคง รักด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ เขาไว้เนื้อเชื่อใจคุณ คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ แอบมองแอบส่องคุณอยู่ การแอบมอง พระโคนนทิอ่ะ แอบมองหรือมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ แล้วก็แอบมองหรือเป็นคนที่คุณแอบมองเขาอยู่ คนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เป็นรักนะเพราะพลังงานก็คล้ายๆเดิม เขารักคุณ รอคอยคุณ คุณรอคอยเขา แอบมองคุณหรือคนที่เขาแอบมองคุณโดยคุณไม่รู้ บางคนบางท่านคุณก็ไม่รู้ เพราะนี่แอบ แต่นำความรักความมั่นคงมาให้คุณความสุข จนคนอื่นอิจฉาคุณเลย ใต้สำรับไว้อย่างไร พระขันธกุมาร ความมั่นคง ดูเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนบางครั้งก็คิดอ่านเป็นเด็กหรือเก่งกว่าอายุ หรือทั้งตัวคุณเอง ความรัก ถ้ารักแล้วใช้ความอดทนโอนอ่อนผ่อนตาม แล้วเขาก็จะเอาชนะใจคุณได้นะ เอาชนะใจ ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เพื่อรักคุณ จากไม่เข้าใจก็จะเข้าใจ จากคนผิดหวังก็นำความรักความมั่นคงมาให้คุณนะ ความสมหวังมั่นคง แล้วเขากับคุณที่ผ่านมา หรือตัวเขาเองอ่ะ มีผู้ไม่หวังดีมาพูดมาให้เขาไม่ความรักนี้ไม่สมหวัง ไม่เข้าใจกัน ทำให้มีความทุกข์ ความเศร้า เหมือนพระอสุรินราหูมืดมิด ความทุกข์เจ็บปวด วุ่นวายใจมากมาย ที่สุดก็สมหวัง มั่นคง แอบมองแอบส่องคุณ พลังงานคนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เขามีฐานะ มีความมั่นคงมาให้คุณ หรือไม่มีฐานะก็สร้างครอบครัว ความอบอุ่น ความมั่นคง ความสุขกายสบายใจให้คุณ และสร้างบ้านสร้างความรัก ครอบครัวที่อบอุ่น เพราะมีพลังงานการรอคอย ด้วยคนที่คุณคิด คนที่คุณรอคอย คนที่รู้จังหวะเนี่ย ต้องใช้เวลารอคอยได้ดังที่ต้องการคิดหาแผนการหาทางออกก่อน แล้วนำความสุขความสมหวังมาให้ มุ่งหวัง เริ่มต้นใหม่ เดินทางมาหา แก้ไขปัญหา พระอรุณเทพบุตรแสงสว่าง เริ่มต้นใหม่ ชีวิตที่สดใสสวยงาม ชีวิตใหม่ หรือคนเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะนี่พลังงานใหม่ เริ่มต้นใหม่ คนเก่ามาเริ่มต้นใหม่ คนใหม่ เริ่มต้นกับคนใหม่ คุณเป็นคนใหม่ของเขา หรือเป็นคนเก่าก็ได้ หรือเป็นคนใหม่ของคุณ พลังงานใหม่ แต่เป็นพลังงานของการรอคอยด้วย แล้วก็แอบส่องแอบมอง แต่มีความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ และสร้างบ้านสร้างชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็เปี่ยมด้วยทรัพย์สินเงินทองความอุดมสมบูรณ์ พระพิฆเนศราชาโชค ความสุข มาให้คุณ คุณจะได้พบกับความสมหวัง หรือคุณที่อดทนรอคอยผลตอบแทนที่ดี ก็เขาจะมาตอบแทนคุณ ดูพลังงานการรอ แล้วอดทน นั่นก็เนี่ยด้วยทรัพย์สินเงินทองนี่ก็เงินความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตคุณจะสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าเขาเป็นใคร คนใหม่ คนเก่า คนที่คุณรอ หรือคุณไม่รอคนเก่าแล้ว คุณรอไม่ว่าอย่างไรพลังงานตัวคุณเขาเป็นคนที่นำความรักความสุขมาให้คุณ ชีวิตที่สดใสสวยงาม แล้วเรามาดูว่าเขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ คุณรู้จักเขาไหม เขาเป็นใคร แม่หมอขออภัย ไพ่ร่วง ใช่คนที่คุณรอไหม หรือเป็นใคร คุณรู้จักกันหรือยัง ฟ้ากำหนดมาตามหาคุณ หลุดลอย อันนี้มีอุปสรรค แต่ก็มีทางออกได้ในปัญหา เป็นที่พึ่ง กำลังหาที่พึ่ง ที่ปรึกษา หาทางออก หรือเขากำลังมีปัญหาอยู่ ไปแรกก็ล้อเลียน เคยรู้จักมาก่อน ล้อเลียน ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ เขายังมีสิ่งที่รับผิดชอบมากกว่าความรู้สึกของเขาระหว่างคุณ หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนน่ะ สมัยเรียน สมัยในอดีต อิ่มที่อบอุ่น คุณอยู่ใกล้แล้วมีความสุข ความอิ่มอุ่น อบอุ่นใจ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คุณได้ รักเหมือนคนในครอบครัว เหมือนพ่อ เหมือนแม่ เข้าใจ ห่วงใย เขาจะห่วงใยคุณ ที่คุณคิดไว้ ที่พึ่งที่ปรึกษาได้คิดถึง คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ นำพลังงานของการคิดถึง การรอคอย อันนี้ก็รอคอย อันนี้ก็คิดถึง คิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาอยู่ หรือรอคอยอยู่ ลืมไม่ลง ไม่เคยลืม แม้จะไกลห่าง ดูเขาจะไม่ลืมคุณ พลังงานตัวเขาฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหา และเขาตามหาคุณนำความรักความมั่นคงมาให้คุณ ความเข้าใจความอิ่มอุ่นอบอุ่น ต้องการดูแลเข้าใจคุณห่วงใยคุณเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คุณได้ คิดถึง ร่วมยินดี อันนี้ก็พลังงานของร่วมยินดีกับคุณ เขาจะยินดีกับคุณไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไร หรือเขาต้องการให้คนอื่นมาร่วมยินดีให้คุณ คุณกับเขาจะแต่งงานกัน ใบพลังงานใบแรกหลุดลอยไกลห่างไม่เข้าใจ แก้ไขปัญหาไปด้วยกัน เข้าใจกัน เป็นที่พึ่ง หรือหาทางออกได้ในความรักจากไม่เข้าใจกัน เป็นเข้าใจ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ ให้สมหวัง เพราะคนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เขารักคุณ เป็นฟ้ากำหนดมา เขาจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ แต่งงาน ถึงมีอุปสรรคปัญหา ก็ร่วมกันแก้ไขปัญหากับคุณ เข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขา ฟันฝ่า ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร หรือคุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลห่างกัน มีคุณเป็นกำลังใจให้เขา เขาเป็นกำลังใจให้คุณ อันนี้ก็ฝ่าฟันอุปสรรค แล้วเขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ถึงยังไม่สมหวัง เขาก็ไม่ยอมแพ้ ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ ตอนนี้อยู่ไกลอยู่ห่าง ยิ้มมีความสุขคิดถึงคุณ มาตามหาคุณ อยู่ในเขาวงกต อันนี้ไพ่คู่กันกับไพ่คิดถึง ไพ่ย้ำซ้ำแม้จะมีอุปสรรคมากมาย ความรักนี้ต้องใช้เวลา ในเขาวงกต แต่ออกจากปัญหานี้ได้มาเป็นคู่ของคุณ ตามหาคุณ หรือเป็นรักที่ซับซ้อน รักซ้อน ปัญหาซับซ้อน แต่เขาก็ไม่ลืมคุณ คิดถึงคุณ ห่วงใย รอคอยอะ โดยคุณรู้ คุณสัมผัสได้ ความรักนี้ใช้เวลา เขาจะนำความรักความมั่นคงอะมาให้คุณแต่งงานเปิดเผย ให้ทุกคนร่วมยินดี และเขาก็จะยินดีกับคุณ หวังดีกับคุณ รักเหมือนพี่น้อง ไม่ลืม ตอนนี้เขาก็ไม่เคยลืมคุณ คนในอดีต คนที่คุณเคยรู้จักมาเป็นปีเป็นเดือนอะที่ผ่านมาหรือสมัยเด็ก สมัยเรียน เลยวาดฝันไว้จะมีคุณเป็นคู่ ถึงเป็นจริงไม่เป็นจริงเขาก็ฝัน หรือคุณกับเขาร่วมฝันร่วมกัน ยื่นมือเข้ามาช่วย คุณเคยช่วยเหลือเขา ดูแล เขาจะช่วยเหลือคุณอะพลังงานของความช่วยเหลือความเข้าใจถึงมีอุปสรรคมีทางออกมีปัญหาแก้ไขปัญหาได้ดูเขาจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรค คนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ คิดถึงรักไม่เคยลืม เขารักคุณ นึกเหมือนตอนนี้ คุณอยู่ในใจเขาเขาอยู่ในใจคุณ แล้วเขา แต่ก็อย่างไรตอนนี้ต้องใช้เวลาก่อนอะพลังงานต้องใช้เวลาเพราะวันนี้เกี่ยวกับเวลา ก็มีคุณวาดฝันไม่เคยลืม เขาอยู่ในใจคุณตลอดเวลา แล้วก็เป็นความรักที่ ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ รักที่ดีเปิดเผย คิดถึง พลังงานของความไม่ลืมคุณไม่ลืมเขาเขาไม่ลืมคุณคุณคิดถึงเขานำความรักความอบอุ่นมาให้ถึงอยู่ไกลอยู่ห่างก็อยู่ในใจยิ้มอยู่คนเดียว ดูเขานำความรักที่ดีมาให้คุณอะ แต่ยังไม่สมหวังในตอนนี้ ถึงมีปัญหาก็แก้ไขปัญหาเพราะกำลังฝ่าฟันอุปสรรค นะก็ยังอยู่ในเขาวงกต ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณที่ในที่สุดก็สมหวัง แล้วเรามาดูว่า แล้วเขาเป็นใคร เรามาดูชีวิตเขาอีกเป็นอย่างไร กุมารทอง พระพาย ชีวิตเขา ดูเขาก็มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย อุดมสมบูรณ์ แต่เขาเป็นช่วงเวลาเนี่ยพระพายต้องแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ยังต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจสมหวังแบบคาดไม่ถึงชีวิตเขาอะดูธรรมดาดูไม่มีอะไร แต่ก็จะสมหวังสมปรารถนามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ ท้าวทัตตรสอะสมหวัง ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงหรือในเรื่องความรักไม่ว่าการงานการเงินอะจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง ภาระภาทักษะดูเขามีภาระที่ต้องแบกรับ ดูไม่มีใครรู้ว่าเขาแบกรับภาระที่หนักหน่วงที่มากมายและเขาอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ให้สมหวัง ภาระทั้งของตัวเองและตัวคนอื่นในตอนนี้และนี้ก็เหมือนพระพาย ความรับผิดชอบ ดูเขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง เก็บความลับเก่ง แล้วเหมือน อ่านเดาใจได้ยาก หรือเขาเป็นคนที่คบง่าย ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร ภาระ ดูสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส มีความเป็นเด็ก รักแล้วก็มีความซื่อสัตย์มั่นคง เทพบุตรยุติธรรม มีความยุติธรรม รักความยุติธรรม นำความยุติธรรมมาให้คุณ เขาต้องการความยุติธรรม ทำงานเกี่ยวกับความยุติธรรม เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่น แก้ไขปัญหาให้คนอื่น และทั้งตัวของตัวเอง ภาระที่แบกรับ เมขลารามสูร แข่งขัน ชีวิตเขาไม่หยุดนิ่ง หรือเขาเป็นคนที่ขยัน ไม่อยู่นิ่งเฉย ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีปัญหาไม่ให้แก้ไขมากมายหลายด้านด้วยความวิริยะอุตสาหะของเขา เอาชนะต่อสู้แข่งขันแบบคาดไม่ถึงสมหวัง ดูเหนื่อยล้า รับผิดชอบ ในชีวิตมากมายหลายอย่าง พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร และอีกใบ คนที่ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ เขาเป็นใคร พระนารายณ์ บรรทมศิลป์ เพียบพร้อมด้วยจิตใจที่ดีช่วยเหลือเดี๋ยวเขานิ่ง เขาช่วงพักเหนื่อย แล้วเขากำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วเขาก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง แต่อยู่บนเส้นทางของแต่ละคนละท่านที่เขากำลังที่จะต้องอดทนชีวิตเขาภาระมากมายอดทน บนเส้นทางในชีวิตในตอนนี้ แล้วเขาจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง ในชีวิต เป็นเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้ในชีวิตเขา เหมือนทุกคนเพื่อนรอบข้างว่าไม่คิดว่าเขาจะทำได้ก็ทำได้ มีภาระเรื่องความยุติธรรม แล้วคิดตัดสินใจในเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วเขาจะได้เหมือนผลตอบแทนได้มีชื่อเสียง การงาน การเงิน ตอบแทนในสิ่งที่เขาเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ เหมือนเขาตอนนี้อ้อนวอนร้องขอ เรียกร้องความยุติธรรม ความเป็นธรรม ความทุกข์ ไม่ว่าเรื่องความรักการงานการเงิน ดูชีวิตเขา ถ้ามองเรื่องความรัก ดูเขาเหน็ดเหนื่อยนะ ภาระที่แบกรับ วุ่นวายในเรื่องงานเรื่องเงินตอนนี้ด้วยความรับผิดชอบต้องแข่งขันกับทุกอย่างกับชีวิตในการงาน แล้วเขาก็เหนื่อยล้า แต่ไม่ว่าเขาคิดเขาจะทำอะไรใบนี้เพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาความสามารถมีบุญกุศลหรือเขาพักผ่อนกับความสุขความสำเร็จสมหวังของเขาหรือไม่เขามีอุปสรรคเมื่อเขาลุกขึ้นมาสู้เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือให้เขาสำเร็จสมหวัง อันนี้ก็สมหวัง และเขาต้องการมีคนมาช่วยเหลือเขาก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนอันนี้เหนื่อยล้า แข่งขันแล้วเขาต้องปรับตัวเขาเองเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ในตอนนี้แล้วก็สำเร็จสมหวัง เรียกร้อง ภาระมากมายที่เขาต้องรับผิดชอบ ทั้งการงานการเงินชีวิตตัวเองและคนอื่นแพ้ แบกรับ คนในครอบครัวชีวิตมากมาย ร้องขอ หรือความนิ่งความไกลความห่างความแตกต่างจากคุณในความรักร้องขอให้คนมาเข้าใจ ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณนำรักมาให้คุณชีวิตเขามั่นคงแล้วแล้วความรักเขาก็จะสำเร็จสมหวัง มั่นคงหรือเขากับคุณจะพบรักกันแบบคาดไม่ถึงเพราะใบนี้ความคาดไม่ถึง พบเจอกับคุณเพราะเขาชีวิตเขาดูเหน็ดเหนื่อยวุ่นวายมากมายเคยผิดหวังกับความรักถูกทำร้ายจิตใจหรือรอคอยอยู่รอแล้วว่าจะไม่เจอกันแล้วไม่สมหวังแล้วก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง หรือไม่คิดว่าจะได้มาเจอแล้วเจอกันแบบคาดไม่ถึงก็เป็นความรัก ที่อยู่ด้วยกันมั่นคง หรือคุณเป็นคนที่เขาร้องขออ้อนวอนนะคะที่เขาปรารถนาแล้วก็มาเจอแบบคาดไม่ถึง ชีวิตเขา เพราะความรักเขา เขารอคอยคนที่ดีที่เพียบพร้อมที่เหมาะสมสำหรับเขา คาดหวังคนรักคาดหวังกับคุณคาดหวังกับคนรักอะ ความรักที่ต้องแข่งขันแย่งชิงเคยเจ็บปวดกับความรักความรักที่เหมือนเขาปรารถนาความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจคบกันแบบเพื่อนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน หรือเป็นคนที่คุณไม่เข้าใจกันอะในที่สุดก็สมหวังอะเป็นคนความรักเพราะดูพลังงานโดยรวม ในที่สุดก็สมหวังแบบคาดไม่ถึงเรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข5หมายเลข3หมายเลข30 34หมายเลข8หมายเลข16หมายเลข23หมายเลข27หมายเลข5หมายเลข11หมายเลข11อันนี้ซ้ำเดิมหรือไม่ก็เกิดปีจอหรือไม่ก็เกิดราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายนหรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิดปีมะโรง หรือไม่ก็เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคมหรือไม่ก็เกิดวันอังคาร ฟ้ากำหนดมาตามหาคุณ สมหวังแบบคาดไม่ถึงอะ และชีวิตเขาก็เจริญรุ่งเรืองมาแบบคาดไม่ถึงความรักที่ดีมาให้คุณ ก็ดูเหมือนพลังงานรอคอย แล้วเรามาดูว่า ฟ้ากำหนดมาเพื่อตามหาคุณ ความรักจะบอกอะไรคุณ ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร ความรักของคุณจะบอกคุณว่า3ใบ จักรวาลกำลังนำทางคุณไปหาคนพิเศษคนนั้น ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ จะเกิดขึ้น จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาคุณไปพบเจอเขาแล้ว ที่ฟ้ากำหนดมาตามหาคุณเป็นไปตามธรรมชาติ อันนี้ก็เหมือนอยู่ในเขาวงกต ถึงแม้ว่าจะรู้สึกหลงทางอะหรือไม่สมหวังน่ะเป็นไปไม่ได้ไพ่ย้ำซ้ำอะเหมือนอยู่ในเขาวงกต แต่ก็ยังมีทางออกได้ในเขาวงกตนี้สมหวังแบบคาดไม่ถึงเมื่อใช้เวลาเมื่อถึงเวลาแล้ว เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ อย่างไรอีก แต่งงาน จะได้แต่งงานสำเร็จสมหวัง ความรักคุณจะบอกคุณ นี่ก็ย้ำซ้ำจักรวาลกำลังนำทางคุณไปหาคนพิเศษ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ว่าเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ แล้วไพ่นางฟ้า นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร นางฟ้าช่วยบอกทีใบเดียว นางฟ้า เน้นเน้นเนื้อเนื้อชัดๆ บอกว่า คุณพร้อมแล้ว ได้พร้อม ทุกอย่างพร้อม ตัวคุณพร้อม พร้อมที่จะได้พบเจอ พร้อมที่จะสำเร็จสมหวัง อีกใบ สถานที่ท่องเที่ยว คุณดึงดูดความโรแมนติกด้วยความเพลิดเพลิน เหมือนก็มีความสุขอะ ใบนี้ก็พูดถึงความสุข ความเพลิดเพลินอยู่ที่คุณเลือกว่าคุณจะเลือกดึงดูดความโรแมนติก ดูเหมือนมีพลังดึงดูดแรงดึงดูดเข้ามา ให้คุณรัก คล้ายๆใบนี้ จักรวาลกำลังนำทางคุณไปหาคนพิเศษ และปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยความสมหวัง มีความสุข ให้คุณมีความสุขกับความรัก การดึงดูด พลังแรงดึงดูดด้วยคุณสัมผัสที่คุณรู้คุณเข้าใจด้วยจิตใจคุณ แล้วเรามาดูว่า ความรัก ไพ่ความรักจะบอกอย่างไรอีก 3 ใบ แม่หมอจะดูเพิ่ม ความรักบอกว่ามีความเชื่อมั่น นางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงาน อยู่เบื้องหลังคุณเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ความรักของคุณเจริญรุ่งเรืองให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณในความรัก คู่ชีวิต ใช่แล้วคนนี้คือคู่ชีวิตของคุณ การเริ่มต้นของคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คุณจะพบเจอคู่ชีวิตคู่ที่ดีหรือคุณพบแล้วคนที่คุณรักเนี่ยใช่ แล้วคุณยังไม่ใช่ยังไม่เจอก็จะเจอ คู่ชีวิตที่ดี ให้คุณเชื่อมั่น ในความรัก ลึกซึ้งในที่สุดความสัมพันธ์จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นดีขึ้น ในไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณรอคอยสิ่งนี้อยู่ที่คุณรอคอยอยู่คุณจะสมหวัง ค่ะ แล้วคุณจะพบจะเจอจะเข้าใจในไม่กี่เดือนข้างหน้า